สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุขคนเนาะค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องกินข้าวกับยายทิพย์พี่น้อง พี่น้องมากินข้าวกับยายมีหยังสู่กินมาเมืองกันเลยพี่น้องก่อนลงไม้ลงมือกะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ พี่น้องมากินข้าวน้ำยายเนี่ยมาเบิง ซุปหน่อไม้ยายนี่ ซุปหน่อไม้ ป่นปลานิลพี่น้อง แล้วก็ยำร้านเก่าเลยพี่น้องมื้อนั้นมันบ่ค่อยเผ็ดปานใดมันบ่ค่อยจวดปานใดยายเลยไปซื้อมาใหม่พี่น้องร้านน้องๆเขานั่นล่ะนั่นตลาดจอมพลเฮานี่แหละพี่น้องยำรวมมิตร น่ากินน่ากินมื้อนี้สุดยอดเลยผักแกมยายก็มี ต้นหอมผักชีนี่แหละพี่น้องแล้วก็แตงกวาพี่น้องผักบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ แตงกวานะคะ ซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวไม้หนึ่งอนๆพี่น้อง สุดยอดเลยนะคะ พี่น้องมื้อนี้หนาวหนาวเย็นจ่อยๆอยู่พี่น้องยายว่าสิดังไฟผิงอยู่หัวตะว่างได้กินข้าวพี่น้องซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ใส่ง่าพี่น้องใส่ง่าน้ำ ซื้อเพื่อนพี่น้อง เพื่อนๆแม่ค้าน้ำกันอยู่ตลาดจอมพลนี่แหละพี่น้อง สุดยอด คนนี้ก็เปิดฝาไว้เหมือน เปิดฝาไว้ไม่ได้พี่น้องมันนั่นมันเย็น แซ่บมื้อนี้แซ่บ พี่น้องป่นปลานิลยาย ป่นปลานิลสุดยอดเลยนะคะ พี่ตอนนี้แซ่บๆ มาพี่น้องมันกินน้ำยาย ป่นปลานิลซุปน้ำใหม่แล้วก็ยำรวม แซ่บเบิร์ดแนวย้อนหยังย้อนอย่างของหิวเข่าพี่น้อง ผักชี งามงามพี่น้อง มาเด้อผู้ใดพันได้กินข้าวแรง หาข้าวหาน้ำมากินเป็นหมู่กันเด้อพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็ กลับบ้านพี่น้องกลับบ้านแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนจักหน่อยแล้วก็เข้าไปหาหมู่หาพวกพี่น้อง พอมาย่ายก็มีเวลาส่ำนั่นพี่น้อง เข้าไปจนฮอดโอ้ หาลังมือลืมข้าวตี 4ตี 5พี่น้องหลังจากนั้นก็จังได้พักผ่อนพี่น้อง แล้วก็ตื่นมาขายของวัฏจักรกิจวัตรประจำวันเป็นจังซี่พี่น้อง คันเว้าย่ามกลับบ้านกะบ่มีเวลาไปหาพี่หาน้อง หาเพื่อนๆพี่น้องต้องเอาเวลาเจ้าของกลับบ้าน มาย่ามนี้ยายกับ ขายของวุ่นอยู่กับการขายของพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งโทรศัพท์เลย เยี่ยมไปยามกันคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ท่านจะไปใส่มาใส่อยู่ยายก็ได้ FC แซว มาพ้อกันพอดี มาพ้อยายได้คลิปพอดีพี่น้อง ข้าวพี่น้องข้างนู้นเลย ผักชีช่วงมันแพงพี่น้อง ช่วงมันได้แพงโลละ300พี่น้องเอ้ยยายก็ซื้อ300ยายก็ซื้อ เพราะว่าต้องเอามาใส่โจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นแล้วต้องใส่อันนี้ถ้าขาดอันนี้แล้วไม่อร่อยพี่น้องหอมใส่ กันคาวพี่น้อง เดี๋ยวนี้ลงมาแน่แล้วพี่น้องจ๋า ช่วงโลละ300 400ยายก็ซื้อคือเก่า เพราะว่าเขาจะเป็นต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะ ของไม่ต้องใส่ แพงมันยายก็ซื้อ ก่อนออกจากบ้านพี่น้องมันก็บ่หนาวปานใดเด้ ย่าออกจากบ้านบ่ายโมงกว่าเนาะได้ก็เตรียมพร้อม ใส่เสื้อผ้าเตรียมพร้อม มาร้านเขาว่ายายจะคือเต็มยศแต่ว่าสันว่าเต็มยศไหนเนาะกันไว้เนาะย่านหนาวแม่ ย่านเป็นคนขี้หนาวเนาะ ส่วนตรงหัวค่ำมันก็ฮ้อนอยู่อดเอา <laughs> อดเอา เพราะว่าเด็กมามันหนาวหนาวเย็นนี่ดีพี่น้อง ยายเป็นคนขี้หนาวยายต้องป้องกันไว้ เสื้อไหมพรมใส่ทุกมื้อ
กับแก้ว
ป่นปลานิลแซ่บแซ่บพี่น้องเลย กินป่นกินแจ่วกินอาหารเล่าๆแม่นมามยาย ยายมา ยายกินผัดกินทอดยายบ่แล้ว กินได้อยู่ยายบ่แล้ว
ผมเบอร์ใหม่
ปีใหม่สิพากันไปเที่ยวไสพี่น้องจ๋า มีแพลนไปเที่ยวไสบ่พี่น้อง ปีนี้มันเป็นตะไปไสมาไสบ่พี่น้องเอ้ย ยายก็บ่ทันคิดว่าจังไดดอก ขาดมันนี่พี่น้องเอ้ย ขาดมันนี่ บ่หวือ <coughs> บ่หวือหวาเลยปีนี้ ทั้งโรคทั้งภัยก็หลาย ทั้งมันมีก็บ่พร้อม ถ้าแม่นบ่ไปไสมาไสก็สินอนพักผ่อนอยู่บ้านแหละพี่น้อง จักมื้อสองมื้อก็พอละพักจักสองมื้อก็พอละ พี่น้องจ้า อย่าลืมนะพี่น้องเนอะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สำนีกันเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ